สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาดูเทคนิคการขายแบบ value based selling นะครับ เป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าวิธีการขายระดับสากลเลยนะ มีการสอนแล้วก็สามารถค้นหาความรู้ตรงนี้นะครับ สืบค้นได้จากหลายแหล่งมากๆนะครับ value based selling นะ value มันแปลว่าคุณค่า base แปลว่าพื้นฐาน selling ก็คือขาย แสดงว่ามันคือวิธีการขายแบบเน้นคุณค่านะครับ หมายความว่าไอการขายของเราเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้ อะไรที่เขาเรียกว่าแนวแนวซูเปอร์การตลาด แบบโปรโมชั่นหรือว่าพวก ส่วนลดแลกแจกแถมอะไรเงี้ยหรือไอความ hard sell อ่ะถูกไหม hard sell รีบๆเร่งปิดการขายนู่นนี่นั่นถูกไหม มันก็จะเป็นอะไรที่เรียกว่า value based selling ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะต้องเร่งด้วย วิธีการการตลาดพวกนี้นะ แสดงว่า value based selling เนี่ยจะไม่ได้ใช้อะไรแบบนั้นเลย จะไม่ได้ใช้การรีบเร่งนะครับ การ hard sell มันก็คนละวิธีการกันนะนะ คือจะบอกว่า hard sell หรือว่าช่วงโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ควรใช้นะครับ ในกรณีที่เราถูกเร่งให้แบบ รีบขายนะครับ หรือว่ามันเป็นสินค้าที่ค่อนข้างฮอตอยู่แล้วอ่ะ เป็นสินค้าที่แบบว่า ต้อง รีบต่อสู้กับคู่แข่งเป็นของที่ตลาดรู้จักนะครับ ส่วนใหญ่รู้จักอยู่แล้วนะอันเนี้ยมันก็จะใช้เรื่องโปรโมชั่นได้ดี นะครับ value base นะ ทีนี้ มันจะต้องมีอะไรบางอย่างและที่เกี่ยวกับคุณค่า นะครับ เรามาดูว่ามันมีอะไรบ้างที่เราสามารถช่วยให้ลูกค้าเนี่ยได้รับคุณค่าที่มากขึ้นนะ อย่างแรกครับคือเรื่องของคุณสมบัตินะครับ เราจะต้องขายโดยการเน้นนะว่าแต่ละฟีเจอร์เนี่ยโดยเฉพาะของที่มันมีฟีเจอร์เยอะๆหน่อย มีคุณสมบัติมากมายนะครับ ต้องอธิบายให้ลูกค้าเคลียร์เลยว่าแต่ละฟีเจอร์มันช่วยให้ชีวิตลูกค้าดียังไง ผมยก case study นะครับ ตัวอย่างอย่างรถ Tesla แล้วกัน Tesla เนี่ยฟีเจอร์ก็จะเยอะมากๆเลยนะครับ เราเอาตัวหลักๆดีกว่า เช่นเรื่อง Autopilot อย่างเงี้ย ถ้าเราพูดตามโบชัวเนี่ย มันก็จะบอกว่า เป็นระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติจบ ถูกไหม แต่ถ้าเราขายแบบ value based selling เนี่ย เราก็จะต้องเน้นว่า มันทำให้ลูกค้าเนี่ยได้รับความสะดวกสบายนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งความปลอดภัย มากขึ้นอย่างเงี้ย ในการเดินทางไกลนะ มันจะควบคุมการคำนวณเรื่องระยะทางเรื่องความเร็วอะ แบบอัตโนมัติเลยทำให้ลูกค้าเนี่ยอุ่นใจมากขึ้นอย่างเงี้ย หรือว่าการเป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้าที่ต้องเน้นชาร์จเนี่ย มันก็ต้องเน้นอยู่แล้วว่า ช่วยประหยัดน้ำมัน ก็ต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจ เช่นว่า เราสามารถประหยัดน้ำมันเนี่ย ต่อเดือนอย่างเงี้ยเมื่อเทียบกับการใช้รถน้ำมันทั่วไปเนี่ยอาจจะเป็นหลักหมื่นเลยก็ได้ต่อเดือนเนี่ยพอมันใช้ไฟฟ้าเนี่ยค่าไฟขึ้นจริงใช่ปะ ค่าไฟขึ้นจริงเนี่ยมันอาจจะแค่แบบ สองสามพันเองนะครับเมื่อเทียบแบบมันก็ต่างกันอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นน่ะ value based selling เนี่ยต้องอธิบายแบบอย่างชัดเจนตรงนี้นะครับมากๆนะ ทีนี้เราพอเข้าใจแล้วว่าจากคุณสมบัติเนี่ยเราจะต้องเน้นเรื่องคุณค่า เราจะต้องอธิบายให้เคลียร์หรือแม้กระทั่งการสาธิต นะครับหมายความว่า นี่แค่หนึ่งอย่างเองนะครับที่อยู่ในหนึ่งในวิธีการขายแบบ value based อย่างที่สองครับน่าสนใจไม่แพ้กันก็คือเรื่องของ service นะครับ เราเพิ่มคุณค่าตรงนี้ได้นะแล้วก็น่าสนใจถ้าเกิดว่าตัวสินค้าเนี่ยมันไม่สามารถเบ่งคุณสมบัติอะไรไปกว่านี้แล้ว หรือแม้กระทั่งมันเสียเปรียบคู่แข่งอย่างเงี้ย เราก็จะเน้นเรื่องของการ service เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเช่นระยะเวลาประกันหรือการเคลมหรือการซ่อมฟรีอะไรก็ว่าไปนะครับมันก็จะทำให้ลูกค้าได้รับคุณค่ามากขึ้นแต่เราก็อธิบายเพิ่มซะหน่อยให้มันดูเข้าใจง่ายขึ้นกว่านั้นเช่น ระยะประกันเนี่ยที่นานกว่าเนี่ยมันก็เกิดความอุ่นใจหรือว่ามันช่วยลดค่าใช้จ่าย เมื่อเทียบกับระยะประกันที่มันสั้นกว่านะครับอาจจะต้องเสียค่าซ่อมเนี่ยเผลอๆก็คืออาจจะเยอะกว่าอย่างเงี้ย นะเพราะงั้น value base มันก็จะเกิดขึ้นแล้วอย่างที่สองนะครับ อย่างที่สามนะก็คือเรื่องของงานบริการทั้งหมดนะครับงาน service นะอย่างเช่นเรามั่นใจว่าเราทำงานได้ไวมากนะครับการตอบสนองหรือทีม customer service เนี่ยแข็งแกร่งลูกค้ามีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามหรือว่า เปิดเคสในการช่วยเหลือนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับโดยเฉพาะ สินค้าที่มาจากข้ามชาติแล้วเป็นเชิงเทคนิคอย่างที่ผมเจอมากๆก็คือพวก ไอ ที ซอฟต์แวร์ คือหลายๆซอฟต์แวร์มันเทพมากนะ มันสุดยอดอยู่แล้วแหละของมันระดับโลกนะครับแต่พอมันขาดเรื่องของงาน customer service customer care ผลก็คือ เวลามันมีปัญหาสักอย่างนึงการตอบสนองมันจะช้ามากๆอยู่แล้วครับซึ่งมันจะทำให้ ความน่าสนใจหรือคุณค่ามันหายไปเยอะเลยนะครับเพราะงั้น value based selling เนี่ย จะต้องในเรื่องของงาน service ด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้กระบวนการที่สามแล้วนะคือเรื่อง service นะครับต่อมานะก็คือเรื่องของ งานเรื่องของราคานะอันนี้ตรงไปตรงมาเลยก็คือ ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยู่ในมุมที่มันราคาถูก กว่า ความชัดเจนก็คือการ save ค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปใช้กับ ฟีเจอร์ก็ได้นะครับหรือว่าพวกบริการหลังการขายหรือว่างานรับประกันนะถ้าเกิดว่าเราสามารถแบบทำ cost ให้มันแบบถูกลงได้อะคุณค่ามันก็เกิดกับลูกค้าเต็มๆอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเชิง value base นะครับ ต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องประโยชน์นะครับที่เกิดขึ้นกับลูกค้าอันนี้ก็คือหลังจาก มีสินค้ามีคุณสมบัติมีงานบริการมีประกันใช่ไหมเราจะต้องพูดให้มันชัดว่าประโยชน์ในเชิงธุรกิจของลูกค้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างอันนี้ยิ่งเป็นเชิง B2B ตรงนี้ต้องชัดนะครับประโยชน์เชิงธุรกิจเช่นทำให้ลูกค้าเนี่ย มีกำไรเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยทำให้ศักยภาพในการแข่งขันเขาสูงขึ้นนะครับ หรือว่าทำให้ ค่าใช้จ่ายของลูกค้ามันลดลงอย่างเงี้ยหรือว่าทำให้ลูกค้า ทำงานได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ถือว่าเป็น value based ทั้งหมด ต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของ เรื่องของภาพรวมนะครับในการใช้งานนะ ถ้าเกิดเราเน้นคุณค่าในมุมที่ มองว่าลูกค้าเนี่ยได้รับอะไรที่มันใช้งานง่ายขึ้นนะครับ ใช้งานได้อย่างรวดเร็วอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความเข้าใจนะครับ แล้วก็เรียนรู้ในการหรือว่าปรับตัวนะ อันนี้ case study ก็เช่นอย่าง Apple อย่างเงี้ย Apple เนี่ยเขา value base เลยว่าแบบตัว คอมพิวเตอร์เขาอย่างเงี้ย MacBook อ่ะมันสามารถใช้งานง่ายนะครับ คนที่ไม่เคยใช้มาก่อนเนี่ยลูบๆคลำๆแป๊บเดียวก็ใช้เป็นเห็นไหมหรือว่าเรื่องของมือถืออย่างเงี้ย ถ้าใช้ iPhone ด้วยอ่ะ มันก็จะเชื่อมกับ MacBook อย่างอัตโนมัติ เพราะว่ามันอยู่ในเขาเรียก Ecosystem นะครับ หรือว่ามันเป็นระบบแบบระบบปิดที่เหมือนกันอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าเป็น value based selling อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็อยากให้ลองเอาไปประยุกต์ใช้นะ โดยเฉพาะคนที่ขายแนวแนวแบบเขาเรียก solution sale อะ หรือว่าขายสินค้าที่มีฟีเจอร์ช่วยลูกค้าเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เมื่อถูกเทียบกับคู่แข่งเนี่ยจำเป็นต้อง value base ให้เข้าใจให้ชัดเจนให้มีความแตกต่างให้ได้นะ ก็จะเป็นเรื่อง unique selling point นะครับ ถ้าเกิดว่าเกิดความแตกต่างแล้วเนี่ย แล้วลูกค้าเข้าใจอ่ะ โอกาสที่เขาพิจารณาซื้อจากเราก็จะสูงครับนะ ฝากคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้อยล้านวันนี้ไว้นะครับ แล้วพรุ่งนี้มาเจอกับคอนเทนต์ใหม่นะครับ สวัสดีครับ